รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอ สวัสดีครับ ผมทนายโอ องอาจ พรหมอด กับทุกคำถามของท่านมีคำตอบ เพื่อประชาชนและโอกาสที่เท่าเทียม กับปัญหาทางกฎหมายที่ท่านต้องการจะสอบถาม ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทางรายการของทนายโอต่อไป เชิญพบและติดตามได้เลยครับ
สวัสดีครับ ก็มา ดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับ ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ถามคำถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของ การได้รับหมายนี่นะฮะว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อมีเจ้าหน้าที่เดินหมายนะครับหรือเจ้าหน้าที่ของศาลนะครับได้มีการส่ง หมายนะครับซึ่งจะมีหน้าตาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับไปแปะไว้ที่หน้าบ้านเราหรือส่งไว้กับเรานะครับเมื่อเราเซ็นรับแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องตรวจดูนะครับก็ดูว่าในคำฟ้องนั้นนะครับเขาฟ้องเราเป็นคดีอะไรนะอย่าเพิ่งตกใจมากเกินไปนะครับหลายคนโอ้โหได้รับหมายศาลแล้วรีบหาทนาย ท่านก็ต้องดูรายละเอียดก่อนสักนิดหนึ่งนะครับเป็นหมายศาลไหม เป็นคำอะไรหรือเป็นคำบังคับนะหรือเป็นการเราก็ต้องดูหมายก่อนนะครับว่าเป็นหมายอะไรกันนะครับที่ทางศาลท่านได้ส่งมาให้เรานะครับหมายที่ทนายโอยกตัวอย่างมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นหมายเกี่ยวกับหมายคดีนะที่เป็นหมายเรียกนะให้เราไปขึ้นศาลถ้าเป็นกรณีของ คดีแพ่งนะเอาคดีแพ่งแล้วกันนะครับจะมีขั้นตอนนะโดยรายละเอียดนะซึ่ง ใบแรกก็จะเป็นหมายเรียกนะครับหมายเรียกเราก็ดูนะครับ ลำดับแรกให้ดูที่ มุมด้านซ้ายนะมุมด้านซ้ายนี่ได้ยกมือให้ดูแล้วกันนะครับด้านซ้ายก็จะเขียนว่า คดีหมายเลขดำที่หมายถึงเป็นตามทะเบียนของศาลนะครับว่าเป็นเลขที่เท่าไหร่นะสมมติอย่างยกตัวอย่าง234/2563ก็คือฟ้องในปี 2563 หมายเลขคดีเท่านี้เวลาไปศาลนะครับเราก็เอาหมายเลขคดีนี้แหละครับไปถามทางเจ้าหน้าที่ของศาลว่าศาลท่านนัดมานะให้มาวันนี้มา ที่ห้องไหนนะฮะส่วนงานไหนหรือบัลลังก์ไหนนั่นเองนะครับก็ใช้ในการค้นรายละเอียดของคดีได้นะครับ ส่วนหมายเลขคดีแดงนะครับ หมายเลขคดีแดงกับหมายเลขคดีดำมีความต่างกันยังไงหมายเลขคดีดำหมายถึงคดีที่อยู่ในระหว่างของการดำเนินคดี ส่วนหมายเลขคดีแดงหมายถึงคดีที่เสร็จสิ้นแล้วนะฮะก็จะถูกบันทึกเป็นคดีแดงนะครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นส่วนของจังหวัดนะว่าเป็นศาลจังหวัดไหนที่เป็นคนนัดเรานะเป็นศาลไหนที่นัดเราเป็นศาลจังหวัดหรือศาลแขวงนะถ้าศาลแขวง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคดีเล็กๆน้อยๆมโนสาเร่คดีผู้บริโภคคดีเงินกู้คดีฟ้องเช่าซื้อต่างๆนะครับที่มีเงินทรัพย์นะครับการกู้ยืมไม่เกิน 300,000 บาทนี่นะจะฟ้องที่ศาลแขวงนะ ครับ ถัดลงมาจะเป็นวันที่นะก็ดูวันที่นี้คือวันที่ที่เขาฟ้องเรานั่นเองนะครับ ความอาญาหรือความแพ่งถ้าเป็นคดีแพ่งก็จะเป็นความแพ่งนะฮะตรงนี้นะฮะ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับให้ดูว่าเขาฟ้องเนี่ยฟ้องถูกตัวหรือไม่นะฟ้องถูกคนหรือไม่นะครับ ในคำฟ้องก็จะมีบอกนะครับ โจทก์ จำเลยนี่ใช่เราไหมนะฮะดูนะฮะดูชื่อนามสกุลให้ถูกต้องนะครับหรือฟ้องผิดคนหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นรายละเอียดนะของส่วนของ เกี่ยวกับ โจทก์และก็จำเลยนะซึ่งจะมีรายละเอียดลงมาด้านล่างนะครับถัดลงมาก็จะเป็นลักษณะของ หมายนัดนะก็คือ รายละเอียดนะวันเวลานัดหมายที่ศาลท่านนัดนะครับให้ไปกี่โมง9 โมงหรือบ่ายโมงนะก็จะนัดให้เรียบร้อยเลยนะครับ เราก็รับหมายแล้วนะครับดูรายละเอียดแล้วนะครับเราก็ไปตามหมายทีนี้นะส่วนด้านในนั้นนะครับก็จะเป็นคำฟ้อง นะรายละเอียดคำฟ้องนะฮะก็จะไล่มาตั้งแต่ ย่อหน้าแรกเลยนะครับว่าโจทก์เป็นใครนะครับ มีสถานะเป็นยังไงเป็นนิติบุคคลหรือเป็นบุคคลธรรมดานะครับถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็จะไม่พูดถึงในตรงนี้แต่ถ้าเป็นนิติบุคคลก็จะต้องมีการ อารัมภบทถึงหน่อยนะมีการกล่าวถึงว่าเป็นนิติบุคคลประเภทไหนนะเป็นห้างหุ้นส่วนเป็นบริษัทนะหรือว่าหุ้นส่วนจำกัดอะไรประมาณนี้นะครับ ในเนื้อหารายละเอียดนะครับทนายก็แนะนำว่านะเราก็ควรจะอ่านรายละเอียดทั้งหมดก่อนว่าในเนื้อหาเนี่ยเขาฟ้องเราเรื่องอะไรถูกต้องไหมตัวเลขใช่ไหมนะครับที่เราไปกู้ไปยืมหรือมี เรียกข้อขัดแย้งกับทางฝ่ายโจทก์นี่นะครับเขาลงรายละเอียดถูกไหมดอกเบี้ยถูกไหมนะครับแล้วอ้างอิงถึงสัญญาต่างๆนะเขาถ้าเขาอ้างอะไรมานะครับถ้าเป็นเอกสารหรือมีพยานหลักฐานเขาจะเขียนไว้นะครับไว้ ในสำนวนฟ้องเนี่ยนะครับ อย่างกรณีว่าอ้างเกี่ยวกับตัวสัญญานะครับสัญญานะแนบท้ายเขาจะแนบท้ายมาในคำฟ้องอยู่แล้วนะครับว่าสัญญาฉบับนี้รายละเอียดปรากฏตามนะเขาก็จะใส่หมายเลขหนึ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่บอกเราเราก็ไปดูว่าเอกสารแนบท้ายหมายเลขหนึ่งนี่นะครับที่พูดถึงว่าเป็นตัวสัญญาเนี่ยนะเป็น ถูกต้องไหมนะเราก็ดูว่าสัญญาตัวนี้เราได้เคยเซ็นจริงไหม เงื่อนไขต่างๆนะตรงกับข้อเป็นจริงหรือเขาไปเพิ่มเติมอะไรไหมเพื่อที่จะไว้ ต่อสู้กันนะครับแล้ววันในสัญญาเนี่ยนะเกินกำหนดอายุหรือยังนะถ้าเป็นสัญญากู้ยืมเงินก็ต้อง10 ปีนะแต่ถ้าผู้กู้เนี่ย เสียชีวิตนะก็ต้องฟ้องภายใน1 ปีนับแต่นะครับ เจ้าหนี้นะทราบว่า ลูกหนี้ของตัวเองเสียชีวิตนะต้องฟ้องภายในกำหนด1 ปีนะครับหรือกรณีของการฟ้องเกี่ยวกับบัตรเครดิตนะก็อายุความ2 ปีนะครับแต่ถ้าเป็นบัตรกดเงินสดก็5 ปีก็ว่ากันไปตามแต่ละเงื่อนไขนะเราก็ต้องมาดูนะครับมาดูส่วนของพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ในชุดของคำฟ้องด้วยนะครับจะเป็นเรียกว่าเป็นบัญชีพยานนะเป็นบัญชีพยานนะครับก็จะเขียนด้านบนมุมขวานะครับบัญชีพยานของโจทก์นะครับ เขามีพยานหลักฐานอะไรบ้างเขาก็จะไล่รายละเอียดลงมาให้เราดูนะครับส่วนใหญ่ก็จะ บางส่วนจะอิงอยู่ในเอกสารท้ายคำฟ้องนะครับตามหมายเลขต่างๆที่เขาระบุมาแล้วก็จะมีตัวอย่างให้เราดูด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ เป็นสำนวนคำฟ้องที่เราได้รับนะซึ่งเราจะต้องดูพอดูรายละเอียดเสร็จเหล่านี้แล้วนะครับ เราก็โทรปรึกษาทนายนะครับ ว่าเราจะสู้คดีได้ไหมอย่างไรนะครับก็เอารายละเอียดทั้งหมดในส่งให้กับทนายฝ่ายของเรานะครับ เพื่อให้ท่านได้ช่วยดูว่า จะมีเงื่อนไขอะไรในการต่อสู้คดีบ้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้รับหมายมาแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งตกใจลนลานจนเกินเหตุนะหลายคนเนี่ยโอ้โหใจแทบวายนะมีคนบางคนบอกถามถ้าได้รับหมายแล้วนี่นะครับไม่รับได้ไหมคือถ้าไม่รับหมายนะครับเจ้าที่ส่งหมายเข้ามาแล้วมาถูกต้องว่าตัวตนเขารู้ว่าเราอยู่ที่นี่แล้วนะครับถ้าเราไม่รับเขาจะปิดหมายนะปิดหมายก็คือเราจะมีเวลาในการปิดหมายนะเขาเรียกร้อยเก้าแห่งนะ15 วันนะครับแล้วก็ผลหมายอีก15 วันแปลว่าเรามีเวลา30 วัน นะที่เราจะต้องยื่นต่อสู้ถ้าเป็นคดีแพ่งสามัญนะครับเราจะต้องยื่นคำให้การนะครับไปที่ศาลนะครับ30 วันนะครับ จะต้องยื่นคำให้การแต่ถ้าเป็นกรณีที่เราเซ็นรับหมายเรียบร้อยนะครับต้องยื่นภายใน15 วันเพราะถ้า ผลหมายนะครับเกินเวลาที่เราจะต้องยื่นคำให้การเนี่ยนะครับ แปลว่าทางฝ่ายโจทก์เนี่ยเขาสามารถที่จะดำเนินการนะครับ ขอชนะคดีนะครับโดยจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การนั่นเองนะครับขาดยื่นคำให้การนั่นเองนะเขาสามารถจะขอชนะคดีได้เลยนะครับแต่ถ้าเรา ยื่นคำให้การไปแล้วนะครับเราก็ค่อยไปสู้คดีกันนะค่อยไปสู้คดีกันนะนี่ก็คือรายละเอียดของ สัญญานี่คือรายละเอียดของหมายศาลนะที่ส่งมาเพื่อที่จะฟ้องเรานะครับเราก็ต้องดูรายละเอียดตรงนี้ให้เข้าใจก่อนนะครับ ก็ต้องมีการส่งหมาย ให้เราแล้วนะครับถ้าสมมุติว่านะครับเราดูแล้วเนี่ยนะครับ เป็นคดีผบ.เป็นคดีผู้บริโภคคดีมโนสาเร่หรือคดีที่ไม่มีข้อยุ่งยากนี่นะครับ คือเราดูตรงนี้ก็ได้นะครับคดีผบ.ก็คือคดีที่ฟ้องกันระหว่างผู้ซื้อผู้ขายต่างๆนี่นะครับก็เรียกว่าคดีผบ.คดีมโนสาเร่ก็คือคดีที่ทุนทรัพย์ไม่เยอะนะไม่ถึง 300,000 อย่างนี้นะครับในกรณีอย่างนี้เราไม่จำเป็นต้องยื่นคำให้การนะครับตามกำหนดก็ได้เราไปยื่นวันนัดไกล่เกลี่ยนะฮะสืบพยานก็ได้นะครับคือศาลเนี่ยนะฮะในคดีแพ่งเนี่ยนะนัดแรกแล้วท่านจะให้ เราไปในการไกล่เกลี่ยนะครับสืบพยานกันในวันแรกนะครับวันนั้นเราไปยื่นก็ได้นะครับจะยื่นเป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้หรือจะเป็นด้วยวาจาก็ได้นะครับก็อยู่ที่เราจะไปเองหรือว่าจะให้ทนายความนะที่จะดูแลคดีของเรานะครับเป็นผู้ดำเนินการให้ก็ได้นะครับก็เอามาฝากกับทุกท่านกันนะครับ การไปศาลครั้งแรกนะครับ ของหลายๆท่านนะฮะไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลนะครับท่านสามารถไปด้วยตัวเองก็ได้หรือจะให้ทนายไปก็ได้แต่ถ้าถามทนายนะครับทนายแนะนำว่าควรจะปรึกษาทนายดีกว่าแล้วก็ให้ทนายไปด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่เสียเปรียบหรือเพลี่ยงพล้ำมากเกินไปแต่ บอกเลยนะครับห้าม ไม่ไปนะครับเพราะนั่นจะเป็นผลเสียที่ค่อนข้างจะมากนะครับสำหรับตัวเรานะครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าเราไม่ไปศาลศาลสืบฝ่ายเดียวเรา โอกาสที่จะแพ้ศาลเนี่ยมันค่อนข้างจะมีเยอะมากนะครับก็ฝากทุกท่านไว้นะครับกับเพื่อนๆที่ถามมาเมื่อรับหมายแล้วดูอย่างไรนะครับทนายก็เอามาแนะนำกับทุกท่านกันในวันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ คลิปวิดีโอนะครับรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับติดตามรับชมคลิปต่อไปกันนะครับขอบคุณครับ